เตรียมตัวไปไหนครับวันนี้
เป็นนักเดินทางนะคะ ไปเดินทางต่อไปโอซาก้า นั่งรถไฟ ชินคันเซ็น รถไฟที่เร็วที่สุดในโลกกัน
รถไฟอะไรนะ
ชินคันเซ็น
เมื่อเช้ากระเป๋าเพิ่งมาครับ
กระเป๋ามา
เลย
ได้ทำการ เหยียบย่ำ กันเรียบร้อย ปิดกระเป๋า
โอ้การเดินทางของเราจะมี
กระดม ขย่มทั้งตัว
กระเป๋า2ใบ เป้อีกคนละใบนะครับ แล้วก็ของกินเสบียงอีก1ถุง
ของฝากจากแต่ละที่ตั้งแต่ฮอกไกโดมาจนถึงโตเกียว
ไป
ไปต่อ นี้จะขึ้นรถแท็กซี่นะคะ ไม่ขึ้นรถไฟ สัมภาระเราเยอะ เยอะไม่เท่าไหร่หนักด้วย แบกขึ้นสะพานไม่ไหว โอเค ไปจ้า ลุย เย้ go to โอซาก้า
ตอนนี้เรารอแท็กซี่
เรียกแท็กซี่นะคะ ไปสถานีโตเกียว เพราะว่ากระเป๋าหนักมาก ขึ้นรถไฟน่าจะไม่ไหว แท็กซี่กันแล้วนะคะ Go Taxi รถน่ารักปุ๊กปิ๊ก มุ่งหน้าโตเกียว station ค่ะ bye bye โตเกียว วันนี้เรายังเดินทางกันอีกยาวไกล
โตเกียวโดม มีไม่พามาเล่น
ไปแล้วมุ่งหน้าโอซาก้า
เดี๋ยวไป เจอกัน
bye bye โตเกียว
ไป โตเกียว
bye bye โตเกียว เมืองหลวงอันศรีวิไลตอนนี้พี่เอกับเอ็มอยู่บนชินคันเซ็นนะคะ นี่ฟูจิซัง ชัดๆเต็มตา มีเมฆเล็กน้อย เคลื่อนไปทางขวาแล้ว ภูเขาไฟฟูจิซัง วันนี้ฟูจิซังมีเมฆ ฝั่งนี้มีเมฆนะคะ แต่ก็ยังสวยอยู่ โอเคเลย นั่งชินคันเซ็นก็จะผ่านเห็นฟูจิด้วย
ทำไมมันไม่อัดอ่ะ
ทั้งหมดมาไม่ได้อัดเลย
หมายความว่าเมื่อกี้กดแล้วมันไม่อัด
อันนี้เรามาอยู่ที่สถานีเกียวโตนะ
ใช่ครับ
ก็เป็นจุดเปลี่ยนสายรถ
นะครับ
แถบนี้อุณหภูมิ 13 องศา ก็เย็นนะคะ เย็นพอๆกับที่โตเกียวเลย แต่เมื่อเช้าโตเกียวหนาวนะ
ใช่เย็นนะครับเย็น
ใช่เมื่อเช้าโตเกียวหนาวข้างหน้าน่ะอุ่น เพราะว่าตอนนี้ที่ซัปโปโรหิมะตกหนักเลย
เศร้า
<laughs> น้องอีกคนนึงเขาทำงานอยู่ที่แถวแถวฮาโกดาเตะ แล้วก็ลงมาซัปโปโรโอโตรุอะไรเงี้ยเขาบอกโหหิมะลงหนักมาก หลังจากที่เรามาโตเกียวแล้ว
แค่วันเดียวนะครับ
Unbox ของฝากจากโอโตรุร้านชาเขียวอะ มัทฉะสวีท ซาวาวา นี่ เขามีถุง เป็นผ้าเช็ดหน้าอะไรสักอย่าง ผ้าเช็ดมือ เหมือนเป็นของชำร่วย เอาไว้ไปเช็ดน้ำลาย น้ำลายไหล แล้วก็อันนี้เป็น โฮจิชะ อันนี้เป็น อูจิมัทฉะ เขาเขียนว่าเป็นวาฟเฟิลนะคะ ไม่ได้เขียนว่าเป็นคุกกี้ แล้วก็อันนี้โดรายางิ ชาเขียว โดรายางิก่อนดีกว่า หมดอายุก่อนเพื่อนเลย แพ็กเกจญี่ปุ่นเขาก็จะปุ๊กปิ๊กน่ารักอะไรเงี้ย มีความน่ารักปุ๊กปิ๊ก ซองก็จะเป็นกระดาษสาสวยๆ อันนี้เป็นน้ำจิ้มใช่ไหมป้าเอ็ม ป้าเอ็ม นี่เป็นน้ำจิ้ม
ใช่ครับ จิ้มได้เลย
โดรายางิกันก่อนนะ นี่ อืม หวาน มีความเป็นขนมไข่ มีไส้ชาเขียว
まもなく新大阪です。東海道線、大阪東線と地下鉄線はお乗り換えです。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。次は新神戸に停まります。
ถึงแล้ว
Welcome to ชิโนซากะ
ถึงโอซาก้าแล้วจ้ะ เดี๋ยว แท็กซี่ ไปโรงแรม
อาร์คโฮเทล
มาถึงแล้วอาร์คโฮเทล ชินไซบาชินะคะ ไป เข้าไปเช็คอินกัน ไม่รู้ให้เช็คอินได้หรือยังนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา
บ่าย 3
บ่าย 35อาจจะได้แล้วแหละ โอเค
นี่ถือนี่ครับ
go go ไปจ้ะ อยู่ฝั่งนี้ เหมือนคล้ายๆไดอิจิ แต่ว่าโซนทางเข้าจะกว้างกว่านิดนึง ไม่ มีที่จอดรถใกล้ๆด้วยนะ เปมขับรถไหม ไอ้หัวเราะแปลกๆ เดี๋ยวเก็บของเข้าที่ เดี๋ยวเราลงไป
หาอะไรกินก่อนเลยครับ
หาอะไรกินไปชมเมืองโอซาก้ากัน
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ย่านดงทงบุรีนะคะ จะไปดูจักรแล กุริโกะแมน
ย่านเลยนะครับธนบุรี อากาศตอนนี้กี่องศานะ
เราจะไปดูจักรแลกุริโกะกัน 13 ใช่ไหมกี่นี้
13แล้วก็จะเย็นลง
ลดเหลือ 13 องศาแล้ว ไม่รู้ว่า
เรื่อยๆ
มืดแล้วจะกี่องศา ข้างหน้าเข้าได้
เนื้อย่างโคขุน
ดีไหมย่า
มีสไปเดอร์แมนด้วย อันนี้ไม่ใช่คลองโอโตรุนะครับ
ไปขาย
ดูอันนี้
มาถึงแล้ว ดงทงบุรี โอซาก้านะจ๊ะ อากาศหนาวมาก เราประมาทกันจริงๆเลย ตั้งใจว่าจะหนาวแค่ที่ ฮอกไกโด ไอ้นี่โอซาก้าก็หนาวเนี่ย <laughs> เย็นเจี๊ยบ
หนาวเย็น
หนาวเพราะว่ามีลมดูผมเอดิปลิวสวัยเลยเห็นไหม ลมแรง
นะครับ เรา
ปะ
ไปหาของกินก่อนนะครับ อันนี้
ทุกร้านจะแข่งกัน ขายปู อันนี้เป็นสัญลักษณ์เลยนะ ว่าร้านนี้ขายปู คืออะไรอ่ะ
เป็น
ดงทงโบริมิวเซียม
อ่า
เหมือนพิพิธภัณฑ์เหรอ โอ้แม่เจ้า
ลม ลมเย็นมาก
ลมหนาวมาเมื่อไร
ไปดูเราไปหาอะไรกินหาอะไรกินหลายๆอย่างกันเลยหิวมาก
ไป เยอะ
ระหว่างที่มีมาดูทาโกะใช่ไหม พาไปดูนี่กัน
อะไร
อืม
Hello, squid.
เอ่อ
One.
อืม นะ
ได้มาแล้วร้านนี้นะจ๊ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวมาดูร้านนี้ก่อนดู
มีปลาหมึกน่ารัก
นะ
อะไร
สั่งปลาหมึกไหม
มากินอะไร
อืม
ปลาหมึกย่าง
อืม
เราต้องไปหยิบกินอะไรดีมากินนะกินนะ โอ้ว้าว มีการอัดบทรีบ บี้แบน นี่หน้าตาทาโกะ
มี เคยได้ยินไหมว่าข้างในมันร้อน
ไปต้องลอง อืม It's so hot. <laughs>
อ่ะเดี๋ยวเป่าให้เดี๋ยวเป่าให้
Oh, very hot.
อืม อืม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 
Thank you. Okay, thank you.
หมึก
หมึกนี่
หมึกจ๋า
เออมา ไงคะ หนวดอะมีกินเลยค่ะให้สิทธิ์เลยให้สิทธิ์หนวดท่านเดียวนี้ อืม เป็นไงคะ อืม
โคตรเผ็ด งานนี้เราไม่ต้องป้อนกัน โหแซ่บ
ไม่ต้องราดซีฟู้ดแล้ว
แซ่บแซ่บสะใจอะสไตล์อ่ะชนมือ
เอ๊ะชนมือ
Cheers อือหือ
รู้สึกจมูกโล่งเลยครับ
อืม อ่ะ
เราจะไม่นั่งร้านนะครับ เราจะเดินกินไปเรื่อยๆ
ป่ะร้านต่อไปโหเผ็ดมากอันนี้หมึกหม่าล่าแซ่บซีดเลยนะจ๊ะ ท่าทางป๊าป๊า ท่าทางป๊าป๊าเอ็มอยากกินอะไรแซ่บๆท่าทางจะแอบคิดถึงเมืองไทยแล้วแหละดูท่า <laughs> ไปต่อ
ปิดอ่ะ
ราเมงมังกรทองเอ๊ะทำไมปิด อ๋อเขาปิดนะ กดเลยเอากี่ชิ้น ใส่สตางค์ กดเลือก
นี่นะ
800
800นี่นะ
นะ โอเค เอาบัตรไปตังทอน เอาบัตรยื่นให้เขาจ้ะ
はい、6個ですね。入れてください。In the box.
ใส่ โอเค
Choose sauce.
ทาโกยากิ
Okay. Mayonnaise okay?
ใช่เลย
Thank you. ありがとうございます。初前のカゴお願いします。
ร้านนี้เจ๋งเว้ยมีหมึกเป็นตัวๆเลย นี่นะจ๊ะ หมึกเป็นตัวหมึกสายบ้านเรา ป๋ากินเลยจ้ะเดี๋ยวมีตักเอง
เขาบอกว่า ถ้ากินทาโกยากิเนี่ยคือไม่ต้องเป่า
ใช่ไม่ร้อน
อ่า
<laughs> ไม่ร้อนเนาะ เย็นเย็นเจี๊ยบ เป็นปลาหมึกเป็นตัวเลยนะคะ คนนี้ไม่ชอบปลาหมึกเป็นตัวไม่ควรกิน แต่มิเอชอบกินได้
เฮ้ย โอ้เปล่าเปล่า
เอ๊ iliketravel มาเยือน มาถึงแล้ว เห็นไหม มาถึงแล้วจ้ะ กูริโกะแมนที่ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปด้วย โชว์จักแร้ ยกขาโอ้ย sorry โชว์จักแร้ยกขาแล้วค่ะ คนเยอะมาก ชนกันไปชนกันมา
ตรงนี้ว่าเยอะมากงี้มาเดินตรงนี้ครับ แล้วก็นู่นนะมองไปที่ตรงโน้น
ก็มีร้านแล้วก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งนั่นแหละ
เราไงเลี้ยวขวาไปไหมหาของกิน
ได้หมดค่ะ เพราะมันเป็นซอยทะลุกันหมดเลย
เราไปชิดข้างโน้นแล้วเราก็เลี้ยวขวาไปเลยไป
โอเค เข้ามาใกล้ๆ ชัดๆกันเลยจ้ะ ให้เห็นกันเต็มสองตา จักรแล้ กุลิโกแมน <laughs> ใกล้ไหม ใกล้พอหรือยัง <laughs> กุลิโกแมนของเรา อันนี้รู้สึก ที่อ่านข้อมูลนี่เปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะ เปลี่ยนป้าย เปลี่ยนมาหลายรอบมาก เพราะว่าอายุนี่หลายสิบปี ไปเราไปเดินกิน หาอะไรกินต่อจ้ะ บ๊ายบาย กุลิโกแมน ของกินเล่น สำหรับ ดื่มนะ เป็นร้านสำหรับนั่งดื่ม อิซากายะนั่นเอง นี่เป็นเครื่องใน ตับไก่ liver chicken อันนั้นเป็นแบบ เทริยากิ ราดซอสมัน เค็มๆหวานๆ นี่กะหล่ำราดโชยุ แก้ม ก็นี้ถั่ว เรียบร้อย เกลี้ยงแล้วนะคะ
มันไม่มีกดเช็คบิล
ไป เช็ควิว ไปหาร้านอื่นกินกันต่อ แววเดี๋ยวทำให้ตรงก่อน แวว มาแล้ว
นี่คืออะไรครับ
ขนม 10 เยน
ขนม10 เยน ก็จะจ่ายไป500 เยนนะ
<laughs> ยังไม่ถึง ชีสอยู่นี่ อ๋อ ไม่การ มันชีสจริงๆมันชีสจริงๆชีสยืนมาก มันเป็นโอ้โอ้โอ้นี่ มันเป็นขนมของเด็กอ้วนโดยแท้
จะกลับไปอ้วนแล้วใช่ไหมเราอ่ะ
แหมชิ้นเดียวไม่ทำให้ขึ้นเป็น10 โลหรอก
โอเค
อ๋อ สาวไปสาวชี้ด้วย สาวชี้ไป มันยืดจริงๆดึงมันยืดไป ที่เมืองไทยหากินไม่ได้นะอันเนี้ย อืม อืม อร่อยมาก
โอ้ กินเนื้อครับ
มาแล้ว
ได้แล้ว เนื้อ3ไม้
มีเดียม
มีเดียม
ไม่แรนะคะมีเดียมเลย
3ไม้นี้ในราคา 4,000 เยน เดี๋ยวมาชิมกัน
เมื่อวานกินที่สกิจิ
อันนี้จะดูเหมือนว่า ตัวมันจะน้อยหน่อย
ไม่ใช่ พรีเมียม
ก็ มันก็นุ่มนะแต่ว่ามันอาจจะน้อยคือเป็นแบบตัวเนื้อนะ แต่ว่าได้รสชาติ รสสัมผัสของความเป็นเนื้อที่มันน้อย นะไม่ชิมบ้างครับ
เหนียว เป็นเอ็นอ่ะ
โดนเอ็นเหรอ
เป็นเอ็น เหนียวเนิบเลย เคี้ยวไม่ละเอียดด้วย อ่ะ อันนี้นุ่มหน่อย เป็นเนื้อ เค็มๆ ปรุงรสชาติจัดจ้านมาก กรอบ ที่แรกเป็นเอ็น ชิ้นนี้เขาโอเคหน่อยนุ่มหน่อย ขอกินน้ำหน่อย น้ำอร่อยจังเลย <laughs> ไปเอ็มสมใจนะคะ กินเนื้อย่างข้างทาง อยากกินเนื้อย่างข้างทาง
โอเค เดี๋ยวเราไปหากินต่อข้างทาง เยอะแยะไปหมดเลย หลิวเตอร์หัวนะครับหลิวเตอร์หัวนะครับ มาเปิดที่ญี่ปุ่น เปิดเป็นร้าน ข้าวขาหมูหลิวเตอร์หัว
มีส้มตำด้วย
มีส้มตำด้วย เป็นนะมีส้มตำมี จอปูด้วย
มีเมี่ยง
เราเป็นคนไทยมาเที่ยวเมืองต่างถิ่นนะครับ มาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็ เราก็จะเห็นร้านอาหารไทยมีคนไทยมา ค้าขาย เราก็ต้องมาอุดหนุนกันบ้างนะครับ
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วย
ใช่ เดี๋ยวต้องลองติดต่อดูครับว่าสนใจสต็อกก๋วยเตี๋ยวเรือเศรษฐีเรือทองไหม เดี๋ยวต้มยำน่าจะมี
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้อะไรเนี่ย เตี๋ยวแห้ง ต้มยำแห้ง
มีแคบหมูด้วยแคบหมูก็มี
โอ้ตกใจ
โอ้ข้างในเต้าตรงเจ้าเจี้ยว
เกาเหลาหมูตุ๋น โอ้
สั่งไปแล้วครับ ข้าวหมูขา
ขาหมู
<laughs> แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
Thank you นี่ภาชนะ
อันนี้เป็นโหลเต้าเจี้ยวแล้วก็มา
เจาะรูใส่หลอด
ใช่เจาะรูใส่ ไม่โหลเต้าเจี้ยวก็โหลอาจจะเป็นโหลเชอรี่
เต้าหู้ยี้ มี expire ด้วยไหม
นี่หมดอายุยัง อ๋อ24 เดือน 11อ่ะหมดอายุแล้ว <laughs> ตายแล้ว
นี่ขวดน้ำ
อ้าวคำป้าย
อันนี้กำไป อย่างนี้ก็ได้ด้วย โอเคจ้ะเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกันนะจ๊ะ มาแล้ว เนี่ยอยู่ในนี้ ข้าวหมูขา ข้าวขาหมูอิน นัมบะนะ เส้นเล็กหมูตุ๋น ข้าวขาหมู เย่ มา กินก๋วยเตี๋ยวไทยในญี่ปุ่น ตุ๋นนี่แบบว่าเปื่อยเลยนะ
โอเคครับ
อุ่นร่างกาย ไม่ได้กินอะไรร้อนๆเลย ดูซิจะเหมือนเส้นเล็กบ้านเราไหม
แต่มันเหมือน
ไม่เหมือน เส้นอันนี้จะหนากว่าแล้วก็เป็นความเป็นแป้ง มากกว่า
ก็ถ้ามา
แป้งข้าวเจ้าอ่ะไม่ใช่แป้ง ไม่ใช่แป้งมัน
ถ้าคนมาเที่ยวแถวนี้ก็ถ้าเป็นคนไทยนะครับก็น่าจะแวะมาอุดหนุนกันที่นี่อยู่
ใช่
ทุกคน
ใครๆก็อยากรู้ว่าอาหารไทยที่ต่างเมืองเป็นยังไง
ใช่
เหมือนพี่เอกับไปเอ็มเนี่ยแหละ
มากินก่อน